สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ของไทยหรือวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ ในเรื่องในโอกาสนี้อาจารย์ต้องขออำนาจพระพุทธคุณของพระพุทธสิหิงค์โปรดช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่านมีความสุขยิ้มรับวันปีใหม่กันอย่างทั่วหน้าเลยนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะทำนายก็เหมือนอย่างเช่นเคยเลยนะคะ ต้องขอเรียนแจ้งก่อนว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวดังนั้นผลของการทำนายอาจจะมีความตรงไม่ตรง หรือว่าอาจจะสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วย ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆเป็นพลังงานทางด้านบวกนำไปปรับใช้หรือเป็นข้อคิดในชีวิตของทุกๆท่านกันนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ชอบไม่ใช่นะรู้สึกว่าไม่โอเค ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะสามารถที่จะติดต่อมาได้เลยค่ะทางช่องทางนะคะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ หลังจบคลิปแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะอ่ะตอนนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชาวมังกรและลัคนามังกรในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้นะคะ ช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ต้องคิดต้องตัดสินใจอีกแล้วนะคะ ซึ่งการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างใหญ่นะในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้หรือช่วงนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ทั้งที่จริงแล้วถ้าเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของคุณเนี่ยบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณกล้ากล้ากลัวหรือคุณเป็นคนลักษณะที่ว่าเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน ภายนอกก็คือดูเหมือนแข็งแกร่งสามารถที่จะทำงานได้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเช่นผู้ชายนะหรือถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็มีความแข็งแกร่งอดทนแล้วก็เหมือนสู้เหมือนบูนะคะ แต่ในความรู้สึกในใจของคุณลึกๆจริงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่รวนเรอ่อนไหวง่ายนะคะเซนซิทีฟใครมาพูดอะไรนิดนึงก็กระทบกระเทือนจิตใจคุณคุณก็จะเก็บไปคิดมาก เป็นคนคิดเยอะนะคิดคิดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะณช่วงนี้มันอาจจะเป็นอิทธิพลจากตัวดวงหรือตัวไพ่ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นลักษณะนี้นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูว่าเหตุใดล่ะที่คุณจะต้องคิด หรือเป็นอะไรที่มันเป็นสาเหตุเพราะอะไรที่ทำให้คุณจะต้องคิดเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบไหน ก็บอกได้เลยว่าณช่วงนี้สำหรับชาวมังกรที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ถ้าทำงานประจำนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองลังเลนะไม่รู้ว่าจะอย่างไรกับชีวิตดี เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่างานประจำที่คุณทำเนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์ หรือว่ามันไม่สามารถที่จะรองรับนะคะอนาคตหรือชีวิตของคุณที่คุณอยากที่จะแพลนไว้เพื่ออนาคตเนี่ยได้มากสักเท่าไหร่นะคืองานมันไม่ตอบโจทย์มันไม่สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้ให้คุณรวยนะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีความคิดว่าคุณมองหาหลักที่มั่นคงในอนาคตของคุณ โดยที่ว่าไม่ใช่ทำงานกินเงินเดือนไปวันๆหนึ่งแต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณกลัวนะคะในการที่คุณจะไปลองอะไรใหม่ๆหรือตัดสินใจตรงจุดนี้ มันจะดีไหมมันจะพลาดไหม ซึ่งคุณมีความคิดในการที่คุณออกมาทำธุรกิจนะคะในช่วงเวลาหนึ่งแล้วเหมือนแบบเราคิดไว้แพลนไว้อยู่แล้วแหละแต่ว่า ยังไม่กล้าทำนะยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะซึ่งการตัดสินใจตรงนี้มันเหมือนเดือนนี้มันอาจจะถึงจุดที่มันบังคับนะมีไฟบังคับนะทำให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจละว่าคุณจะอย่างไรนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านหรือคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะตั้งคำถามมาละว่าเฮ้ยเธอจะยังไงกับชีวิตนะช่วงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหวั่นไหว นะคุณหวั่นไหวแล้วคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเลือกอย่างไรดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นนะคะ ฉะนั้น แพลนที่คุณวาดอนาคตไว้เนี่ยมันกำลังจะชัดเจนนะคะแต่ช่วงนี้มันก็ต้องติดอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละเพราะว่าคุณอาจจะบางทีเด็ดเดี่ยวบ้างบางทีก็แอบอ่อนไหวบ้างนะคะ Queen of Cups ขึ้นแล้วก็ Queen of Swords ขึ้นบางทีก็อาจจะแบบครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก็ดีครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยตัดสินใจทำครึ่งหนึ่งบอกว่าอย่าเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรนะ Angel กับ Devil อยู่ในตัวนะคะแบบกล้ากล้ากลัวกลัวนะนะช่วงนี้นะคะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะแต่ว่าแพลนในการที่คุณจะผันตัวมาทำอย่างเงี้ยมันมีค่อนข้างที่จะเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วอืมนะคะส่วนท่านใดที่ยังไม่มีงานทำนะที่ผ่านมาตกงานหรืออยู่บ้านเฉยๆบางท่านอาจจะไม่ได้ตกงานก็ได้เป็นแม่บ้านหรือว่าเป็นแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะช่วงนี้ก็คิดนะคิดแต่ไม่ถึงอืมนะคะเป็นลักษณะนี้คิดแต่ไม่ถึงคือคิดแหละแต่ไม่ได้ลงมือทำนะคิดแต่ยังไม่ลงมือทำกำลังตัดสินใจกันอยู่ว่าฉันจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดีไหมเพราะว่ามันเหมือนอยู่เฉยๆก็เบื่อนะคะไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรอยากทำอะไรลองดูบ้างนะคะอาจจะเริ่มต้นจากธุรกิจที่มันเป็นอะไรที่มันเล็กๆก็ได้นะคะไม่ต้องใหญ่โตมากมายสามารถที่จะเริ่มต้นได้ทำออนไลน์ทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณถนัดนะเช่น บางคนทำอาหารอร่อยนะคะบางคนทำขนมเก่ง อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะต่อยอดตรงจุดนี้ขึ้นมาได้นะคะส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะมันก็จะมีเรื่องความลังเลอีกเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการตัดสินใจแต่ถ้าคุณตัดสินใจแล้วเนี่ยชาวมังกรนี่เป็นคนที่ข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าคุณตัดสินใจแล้วเดินหน้าเลยอืมนะคะคือลังเลแหละแต่ถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยก็ทำชุบๆๆเลยก็คือเหมือนแบบปุ๊บปั๊บ เป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะคนที่ทำธุรกิจแล้วช่วงนี้มีการตัดสินใจตัดสินใจว่าจะขยายดีไหมอืมนะคะหรือว่าเราจะมีอะไรที่มันลงทุนเยอะเพิ่มกว่านี้ดีไหมนะคะช่วงนี้การตัดสินใจต้องมานะคะแล้วก็ถามว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมตรงนี้เนี่ยก็ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าค่อนข้างดีเพราะว่ามันเหมือนกับจะมีเกณฑ์การต่อยอดทางธุรกิจที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าคุณทำธุรกิจ ขายของอยู่แล้วเนี่ยบางทียอดที่คุณได้อะมันตอบโจทย์นะคะมันถึงในจุดที่คุณน่ะมีความ happy นะคุณคุณมีความโอเคกับจุดนี้แล้วล่ะฉะนั้นตอนนี้คุณ happy เนี่ยสิ่งที่คุณทำมาแล้วแล้วคุณก็มีความคิดว่าหรือเราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะเพิ่มนะเราอยากที่จะทำให้มันมากขึ้นขยายมากขึ้นขยายสาขาอาจจะช่วงแรกอาจจะไม่ได้ขยายสาขาแต่ขยายร้านขยายฐานการผลิตนะขยายผลผลิตที่มันเพิ่มมากขึ้นตามออเดอร์หรือตาม ลูกค้าที่เข้ามามากๆนะคะก็ช่วงนี้ก็เป็น โอกาสที่ดีที่สามารถที่จะขยายในเรื่องของธุรกิจของคุณได้เช่นเดียวกัน ค้าขายก็เหมือนกันนะคะ ก็เช่นเดียวกันเลย คือลูกค้าเยอะนะคะ ลูกค้าชอบในผลิตภัณฑ์ของคุณ คุณก็พยายามมองหาอะไรที่มันเป็นหลักแหล่งมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองหาร้านหรือว่ามองหาทำเลอยู่เนี่ย ช่วงนี้ก็จะได้ทำเลที่ดีนะคะ ที่ตรงใจที่ตอบโจทย์นะคะ ก็ลอง search หาดูนะคะ จะมีในเรื่องของระบบการช่วยเหลือนะคะ ช่วงนี้ นะคะชาวมังกรเพื่อนดีนะคะ ได้ Emperor จะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะหรือคนที่เป็นญาติเราก็ได้ที่มีความมั่นคงหรือว่ามี power นะในเรื่องของระบบถามว่ามันจะเป็นลักษณะของ connection เส้นสายมันมันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้แต่เพียงแค่ว่าเราใช้ระบบนะในเรื่องของการที่รู้จักคนมีคนแนะนำมา มีเพื่อนแนะนำกันมานะคะแนะนำไปให้ให้ได้ในสิ่งที่ทำเลที่ดี หรือว่าสิ่งที่มันเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะนะช่วงนี้มาดูการเงินกันเลย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยในเรื่องของระบบกู้ยืมนะหรือขอสินเชื่อนะขอเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตเรื่องแบงก์เรื่องอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะฉลุยนะคะจะได้ตามที่เราอยากที่จะได้นะคะบางทีอาจจะขยายแล้วเนี่ยขยายการลงทุนเนี่ยมันเงินมันไม่พอใช่ไหม ก็ยืนกู้แบงก์หรือว่ากู้ไม่ต้องกู้ใครก็ได้นะกู้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็ได้นะคะคือ เขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะช่วยนะคะเพราะว่าได้ King of Cups ด้วยนะคะผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนช่วยเหลือนะช่วงนี้ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ช่วยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเลยนะคะสำหรับช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะบางทีเงินไม่พอก็อ่ะมาม่าคุณแม่นะช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยมานะคะ แล้วก็ แต่สิ่งที่นะมันจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะก็คือช่วงนี้คุณอาจจะทำตัดสินใจทำนะแต่คุณอาจจะต้องทำคนเดียวนะเรียกว่ามัน one man show ไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปร่วมหุ้นนะกับใครหรือใครๆใดๆก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้ก็ถ้ามีใครอยากจะเข้ามาหุ้นส่วนเนี่ยก็ทำคนเดียวก่อนไหมนะคะลองชิมลางดูก่อนถ้าเกิดมันดีอยากที่จะต่อยอดไปด้วยกันเนี่ยก็ค่อยเข้ามานะทีหลังนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไพ่ของการทำหุ้นส่วนหรืออะไรพวกนี้มันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคนะสำหรับ ชาวมังกรและคณะมังกรสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าได้ไพ่สิบดาบในช่วงนี้เนี่ยทำหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะคะหรือถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องมีการระวังเรื่องของการผิดใจหรือเหมือนผลประโยชน์นะคะที่มันอาจจะไม่ลงตัวหรือว่าบางทีอาจจะมีข้อขัดแย้งในเรื่องของการลงหุ้นนะบางทีเคลียร์กันไม่ชัดเจนว่าเออตกลงหุ้นกันเท่าไหร่ใครหุ้นแรงใครหุ้นเงินอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะต้องเคลียร์กันให้ดีก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ต้องมีปัญหาอะไรตามมาทีหลังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังคือในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะมังกรช่วงนี้ความรักเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คบกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะมี plan ในเรื่องของการที่จะ แต่งงานนะคะหรือว่าการมั่นหมายที่มันเป็นหลักฐานนะคะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของพิธีรีตองที่มันชัดเจนเนี่ยนะจริงๆแล้วมันก็น่าจะต้องมีนะคะเพราะว่า ได้ไพ่สี่ไม้เท้าด้วยแต่ช่วงนี้มันอาจจะติดในเรื่องของไม่รู้ว่าเป็นเพราะโควิดหรือเปล่านะหรือว่าติดในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างเงินทองหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วยความไม่พร้อมนะอาจจะโดนเลื่อนนะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกไพ่สิบดาบขึ้นเนาะแล้วก็ไพ่เดทขึ้นด้วยนะคะอาจจะโดนเลื่อนเลื่อนงานวิวาเลื่อน plan นะแต่คือมันไม่ได้หมายถึงว่าเออไม่แต่งเลยนะแต่หมายถึงว่าโดนเลื่อนไปก่อนนะคะอืมนะมาเดซันนะคะสักประมาณสี่สัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยอาจจะโดนเลื่อนไปสัก ระยะนี้ก็ได้แต่พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยก็ความชีวิตรักก็สดใสไปสรุปว่าคนมี plan ที่จะแต่งงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะติดปัญหาบางประการที่ทำให้แต่งงานไม่ได้หรือต้องเลื่อนไปนะส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนแต่ว่ายังไม่ได้มี plan วิวาห์เนี่ยนะช่วงนี้มันก็อาจจะต้องระวังนะในเรื่องของการที่แฟนเราหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยเกิดปัญหานะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับของคุณเองก็ได้ของแฟนเองก็ได้ปัญหาส่วนตัวอย่างเช่นธุรกิจการงานนะคะหรือตัวแฟนคุณอาจจะต้องย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่ามีปัญหาทางเรื่องธุรกิจนะของตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็เรื่องของการเจ็บป่วยนะคะการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเรื่องของการผ่าตัดนะหรือโรคที่เหมือนกับว่าแบบบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องของระบบการติดเชื้อนะติดเชื้อในร่างกายอะไรเงี้ยอาจจะเป็นบาดแผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วการติดเชื้อขึ้นมาช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคู่ครองหรือว่าแฟนของคุณก็ได้นะคะทีนี้คนโสดคนโสดเนี่ยก็ช่วงนี้เหมือนเราวาดวิมานนะวาดวิมานในอากาศว่าแบบเออเราก็อยากจะมีครอบครัวนะคะอยากที่จะมีชีวิตคู่หรือชีวิตที่มันเป็นชีวิตครอบครัวเนี่ย ที่ happy นะคะที่มีความสุขนะเนี่ย ไพ่ Queen of Cups ขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าก็ขึ้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้ฝันหวานนะคะว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวเนี่ยเราจะวางแผนวางแผน ชีวิตของเราเป็นยังไงจะเป็นแม่บ้านที่ดีจะเป็น แฟนนะที่ดีของสามีหรือว่าเป็นสามีที่ดีของแฟนอะไรเงี้ยคือคือคือตรงนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็สลับ position กันนะคะ มันก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอยากที่จะมีครอบครัวนะมีมีอะไรที่มันชัดเจนคือถามว่ามีครอบครัวไหมก็ด้วยแต่ว่าถ้ามันยังไม่มีใครเข้ามาเนี่ยคุณอยากที่จะเหมือนไขว่คว้าตรงนี้ว่าคุณอยากที่จะมีชีวิตครอบครัวที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีชีวิตที่สุขสบายอืมนะแต่ว่าณช่วงนี้เนี่ย ถามว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือเปล่าเนี่ยก็คือไพ่สิบดาบก็ขึ้นนะคะฉะนั้นตอนนี้คนโสดก็ยังอาจจะต้องโสดๆต่อไปรอสักประมาณเอ่อสามเดือน <laughs> นะอาจจะรอสักประมาณสามเดือนอาจจะมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ตามที่รายเดือนด้วยเนาะอืมนะคะอาจจะมีเกณฑ์การได้คนเข้ามานะแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นแค่ความคิดความฝันหรือว่าเป็นครอบครัวทิพย์อ่าแฟนทิพย์ไปก่อนนะคะอย่างความเป็นจริงเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าในทางกลับกันเนี่ยบางทีคุณอาจจะมีคนเข้ามาการเข้ามาของคนที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะมาอยู่ในลักษณะของการที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะการที่เขามีครอบครัวแล้วหรือว่าไม่โสดนั่นแหละนะคะคือแบบเข้ามาพัวพันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นแค่การเข้ามาแล้วก็จากไปนะคะคือมันไม่ได้ชัดเจนคือคุณเองอาจจะไม่ได้แบบยอมรับณจุดนี้ด้วยนะคะก็คือยังไม่โอเคนะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นแฟนทิปไปก่อนเนาะอืมนะคะแต่มันก็มีเกณฑ์นะคะเพราะว่าได้ไพ่สามไม้เท้าด้วยนะคะทีนี้มาดูอืมเนี่ย ไพ่เก้าไม้เท้านะคะช่วงนี้ชาวมังกรต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคู่ครองนะหรือแฟนหรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเราก็คือเป็นแฟนนั่นแหละนะคะถ้าใครมีแฟนแล้วช่วงนี้ต้องเรามาระวังเรื่องของการเดินทางการเจ็บป่วยนะคะของตัวและคู่ครองด้วยนะคะฉะนั้นไพ่ที่ขึ้นมาก็คือไพ่เดทด้วยนะนะเขาแนะนำให้คุณทั้งสองคนหรือว่าถ้าคุณไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรคุณก็ไปทำบุญบริจาคนะลงศพหรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือบริจาคโลหิตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เดทขึ้นช่วงสงกรานต์นี้นะก็เดินทางไปไหนก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะอืมนะทีนี้ก็อันนี้คือหน้าไพ่ของชาวมังกรและคณะมังกรในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจอย่างครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตของคุณเลยก็ได้ฉะนั้นก็ตัดสินใจให้ดีนะคะยังไงอาจารย์เอาใจช่วยนะสำหรับชาวมังกรและคณะมังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเป็นช่วงเดือนสงกรานต์ช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะคะขอให้มีความสุขนะแล้วก็ยิ้มรับวันสงกรานต์นะกันทุกคนเลยนะคะวันนี้อาจารย์ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ